วันนี้เราจะมาเล่นบอร์ดเกมนะครับที่ชื่อว่า Herd Mentality
คุณก็ให้โจทย์ดิคุณ
ถามเขาสิ
คุณก็ให้โจทย์แบบ
ก็ให้โจทย์ว่าเล่น FPS หรือ MOBA
คือคุณบอก
พี่หนุ่มคุณยังไงเนี่ย
ไม่แต่อันก็ถูกของเขาเนี่ยก็ถูกของ
มันก็ถูกคำตอบเดียวกัน
เฮ้ย พี่หนุ่ม
คือท่านพี่เนี่ยตั้งโจทย์มาว่าเกมออนไลน์แต่คุณไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องเป็นเกมเท่านั้นหรือหมวดหมู่อะไร
นี่ตอนแรกเนี่ยโจทย์มาทางเนี้ยไม่มีปัญหาเลยพี่เอาอะไรมาออกรายการเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่น้องหญิงแล้วเนี่ย
เอาดีๆเอาเรื่องไปดี
แต่ควายไม่เดินเลยนะ
อย่าไปเดินอยู่กับมึงเนี่ย
ต่อไป
ควายก็ต้องอยู่กับ
ขวายต้องอยู่กับอะไรครับน้องหญิง
น้องหญิงอาจจะไม่กล้าพูดควายก็ต้องอยู่กับควาย
แม่
เฮ้ยแต่พวกพี่เชื่อไหมว่าสองร่างหนึ่งวิญญาณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยอาจจะแปลกตานิดนึงนะฮะผมหนุ่มกันจรนะครับวันนี้มารับหน้าที่พิธีกรแทนโซเฟิร์สเนื่องจากติดภารกิจหลัก
แม่งติดทุกงาน
ติดตลอดเนาะคนนี้นะ
แม่งติดตลอดเลยเวลามีงานอะ
เอาละฮะเดี๋ยววันนี้ผมพาแขกรับเชิญพิเศษเป็นใครกันบ้างเดี๋ยวแนะนำตัวเลยฮะด้านขวากันแล้วกันครับ
สวัสดีครับผม ป๋องแป๋ง
ป๋องเป๋อ
สวัสดีครับผมโอ๊ตปาปายาป๊อกป๊อกครับ
หนูน้องหญิงจ้าจ๋ามาแล้วค่ะท่านพี่
ผมท่านพิพล
อันนั้นใช่เสียงหมูป่ะครับ
พลังคลื่นเต่าครับพลังคลื่นเต่า
พลังคลื่นเหมือนเสียงหมูเลยนะครับพี่ป๋อง
อ๋อ
นั่นน่ะดิ
พลังขึ้น
พวกไม่มีพลังบุญพวกไม่มีพลังบุญ
ยังไงก็เสียงหมูครับเมื่อกี้
พวกท่านไม่มีพลังบุญ
นั้นต้องเช็คแล้วใช่ไหมคะท่านพี่
อันนี้พกอะไรกันมาด้วยครับวันนี้
ปกติเขาใช้ไม้ไม่ใช่เหรอครับ
ดูบ่อย
ยังไงก็เสียงหมู
ยังไงก็หมูอ่ะ ขึ้นเหรอ
ยังไงก็หมู เฮ้ย พี่ป๋องผมว่าพาเขาไปขาทะเลกันดีกว่า ยังไงก็หมู
นั่นน่ะดิ
วันนี้เราจะมาเล่นบอร์ดเกมนะครับที่ชื่อว่า Herd Mentality เป็นบอร์ดเกมที่เป็นประชาธิปไตย
ยังไงครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกติกากันเลยครับ
กติกาเกม Herd Mentality ผู้เล่นทุกคนจะผลัดกันตั้งคำถาม ส่วนคำถามนั้นจะเป็นคำถามอะไรก็ได้ ผู้เล่นที่เหลือจะต้องตอบคำถาม แต่ถ้าคำตอบนั้นเป็นเสียงส่วนใหญ่รับไปเลยคนละ1คะแนน แต่ถ้าหากตอบแล้วเป็นเสียงส่วนน้อย รับน้องวัวไปเลี้ยงได้เลย เมื่อจบเกมผู้ที่มีคะแนนสูงสุดเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าน้องวัวไปตกอยู่ที่ใครแล้วก็รับบทลงโทษสุดพิเศษจากทีมงานไปได้เลย จะสนุกจะฮาขนาดไหน ไปดูกัน
ก็รับชมกติกาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมที่1กันเลยดีกว่า
ผมตั้งคำถามก่อนแล้วกันเอาเกี่ยวกับวงดนตรีไทยหรือต่างประเทศ
หรือต่างประเทศ
ให้เลือกไทยกับต่างประเทศเหรอคะ
คือยังไง ให้เลือกไทยกับต่างประเทศ
พี่ป๋องเอ้ย
มาผมเขียนคำตอบแล้วพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมครับ
อ่ะ ของผมเป็นคนคิดโจทย์ขึ้นมา ผมเลือกไทยครับ
ผมต่างประเทศครับ
เอาแล้ว
ผมไทยครับ
หนูไทยค่ะ
<laughs> ยังไงก็มา
ต่างประเทศปะ ต่างประเทศปะ
ไทยไทย
ถ้าชี้เหมือนพวกเดียวกัน
ชี้ทำไม
งั้นแสดงว่าทุกคนตอบเหมือนกัน
เสียงส่วนมากคือไทยครับเพราะฉะนั้นควายไปอยู่ที่คุณครับ
ได้ครับ
บอกแล้วยังไงก็ตกที่กูตอนนี้ว่าผมนะ ของผมเลยนะรถยุโรปหรือรถญี่ปุ่น
ยุโรปหรือญี่ปุ่น
ทำไมคำถามยากจังวะ
ของผมพร้อมแล้ว
ผมพร้อมแล้ว
พร้อมครับ
หนูพร้อมแล้วค่ะ
ของผม รถยุโรป
ผมญี่ปุ่น
สายดิฟ
ยุโรปค่ะ
เอ้
เอ้ย
ย
ยุโรปครับ
อ้าว
ญี่ปุ่นครับ
สายดิฟแต่ก็ไม่มี
อืม
ไม่มีก็ยังอยู่ที่เดิมไงครับ
ดีใจทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย
แต่จะมีคนได้คะแนน3คน
ใช่แต่มีคนได้คะแนน3คน
ยุโรป3แต่ควายไม่เดินเลยนะ
ยังไม่เดินอยู่กับมึงเนี่ย
ต่อไป
ควายก็ต้องอยู่กับ
ควายต้องอยู่กับอะไรนะน้องหญิง
น้องหญิงอาจจะไม่กล้าพูดควายก็ต้องอยู่กับควาย
แม่ชาวนาได้ไหมเป็นชาวนาได้ไหม
เดี๋ยวท่านพี่ช่วย
พี่หนุ่มต่อไป
กางเกงขาสั้นหรือขายาว
ผมพร้อมแล้ว
ผม
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว
แล้ว
พร้อม
ผมเปิดก่อนนะฮะ ขาสั้นครับ
น้องหญิง
ขายาวค่ะ
พยาวครับ
ขาสั้นครับวัดแล้ว
ขาสั้นครับ
แต่ไม่เป็นไรก็ไม่มีใครย้ายควายอยู่ดี
ควายอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน
อ๋อควายอยู่ที่เดิม
ได้คะแนนครับ
สามรอบควายอยู่ที่เดิม
ท่านพี่ตอบเหมือนน้องหญิง3
ขาสั้นก็ได้คะแนนครับ
ข้อแล้วท่านพี่
เชื่อมจิตเขาเรียกว่าเชื่อมจิตงาน
อันนั้นน้องไนท์หรือเปล่า
อ๋อ ดูบ่อยนะทุกอย่างนะ
ตาน้องหญิง
ทักอะไรก็แย่เลย
เอาคำถาม พลังวิเศษ อะไรก็ได้ที่เป็นพลังวิเศษ
แม่มดปะเนี่ย
แบ่งส่งสัญญาณ
มาอันนี้คนน่าจะตอบเยอะ
พิเศษ
มันจะเป็นเบสิกผมพร้อม
ผมก็พร้อม
ของน้องหญิงค่ะ
แม่
รอพร้อมก่อน
พี่หนุ่มนี่ติดฟิล์มกันเสือกซะด้วยนะครับผมมองไม่เห็น มองไปมืดเชียวเลยนะพี่หนุ่ม
มองไปพุ่นเลย
แม่ตอนแรกผมนึกว่าเลนผมดำ ที่ไหนได้ฟิล์มกันเสือกนี่หว่า
พร้อมไหมครับทุกคนพร้อมไหม
อ่ะพร้อม
พร้อม
น้อง
ครับพร้อม
ค่ะพร้อมค่ะ
หญิง
ของน้องหญิงหายตัว
เอาผมเหาะ
ของผม เหาะครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ขึ้นเหรอ อ๋อ
เอาผม ล่องหน
เอ้า
อุ้ย
หงายการ์ดครับล่องหน
เอา
เอา
อะไรวะน่ะยังไม่ใครอีก
ไม่เหมือนเดิมแต่ควายยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม
อย่างที่ท่านหญิงบอกว่าควายต้องอยู่กับเรานะ
อยู่กับควายอยู่กับควายค่ะ
ควายอยู่กับชาวนา
ท่านพี่
เกมออนไลน์
ชื่อเหรอ
อะไรก็ได้
โอเค
เกมออนไลน์
น่าจะตอบเหมือนกันนะ
ขอให้ทุกคนตอบเหมือนกู
แม่งแบบ เยอะไปหมดเลยอ่ะแต่อยู่ที่ว่า กูเปิดมาเนี่ย กูคิดว่ามันน่าจะอันนี้ กูคุยกับใครเนี่ย
บอกแล้วพวกมีพลัง
พร้อมครับ
พร้อม
พร้อมพร้อม
ท่านพี่
ของผมไฟเอ็ม
ท่านพี่ไฟเอ็ม
แม่งคิดคนละแบบกับกูเด้
พี่ป๋องอะ
ของผมแบบ FPS
อะไรอ่ะ
อะไร
ไม่รู้ FPS ก็คือ first เกมแบบแนวเกมอ่ะ
อ๋อแนวเกม
เออ
ไปเลย
ของผมโดตาทู
มึงแข่งเกมมาทั้งชีวิตมึงเล่นแต่เกมยิง แม่งไป MOBA ได้ไงวะ
ของผม PUBG
โอ้โหไม่ใช่คำตอบ
FiveM ค่ะ
ได้เสียงส่วนมาก
ไม่เดี๋ยวก่อนแต่
มันสองสอง
PUBG
ก็เป็น FPS
PUBG ก็เป็น FPS
ใช่
ก็22
แต่จริงๆอ่ะเกม FPS อ่ะเกมออนไลน์อ่ะถ้าตอบ FPS ใครก็ตอบได้ปะ
อันนั้นมันตอบคุมเกินอ่ะ
ใครตอบ MOBA ก็ตอบได้ดิงั้นอ่ะ
ใช่
คือผมประท้วง
ก็เป็นก็คุณตั้งคำถามมาแบบนี้คุณให้โจทย์มาแบบนี้ไงครับ
แต่คุณให้โจทย์มาอย่างนี้ไงคุณให้โจทย์มาอย่างนี้
แล้วทำไมทุกคนตอบชื่อเกม
เออ
อ่ะคุณว่าไง
เขาให้ตอบเกม
คุณว่าไงคุณอ่ะคุณตอบถามเขาสิคุณถามเขาสิ อะไรอ่ะ
ครับ
คุณก็ให้โจทย์ดิคุณ
ถามเขาสิ
คุณก็ให้โจทย์แบบ
ก็ให้โจทย์ว่าเล่น FPS หรือ MOBA
คือคุณบอก
พี่หนุ่มคุณยังไงเนี่ย
ไม่แต่อันก็ถูกของเขาเนี่ยก็ถูกของ
มันต้องถูกผมตอบเดียวกัน
เฮ้ย พี่หนุ่ม
คือท่านพี่เนี่ยตั้งโจทย์มาว่าเกมออนไลน์แต่คุณไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องเป็นเกมเท่านั้นหรือหมวดหมู่อะไร
นี่ตอนแรกเนี่ยโจทย์มาทางเนี้ยไม่มีปัญหาเลยพี่เอาใครมาออกรายการเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่น้องหญิงแล้วเนี่ย
เอาดีๆเอาเรื่องดีๆ เออไม่ต้องเหมือนกันถูกไหม
เสมอ
ก็ยังควายก็ยังอยู่กับควายเหมือนเดิม
ควายอยู่กับนา
อย่างที่น้องหญิงบอกเลย
เน้นเล่นสามรอบแล้วเน้นสามรอบ
มีต้องมีอะไรในใจอ่ะกูว่า
เฮ้ยแต่พวกพี่เชื่อไหมว่าสองร่างหนึ่งวิญญาณ คือที่เล่นมาทั้งหมดอ่ะผมตอบเหมือนกันทุกข้อนะ
อืม
เออว่ะ
ท่านเชื่อไหม
มีอยู่ข้อหนึ่งที่ไม่เหมือนหายตัว
เออมีแค่แบบข้อเดียวอะแต่สองร่างหนึ่งวิญญาณพี่เชื่อไหม
มึงเชื่อมั้ย
ถ้าไม่ถ้าพี่เชื่อผมไม่เชื่อก็แล้วแต่ว่าพี่เลยไม่เชื่อ
เอาเชี่ยกูต้องไปความเชื่อ
เออแล้วถามทำไมล่ะ
ตอบเลย
รอบที่สองนะครับอ่ะมาได้แล้วคำถามผมสี
สีอะไรก็ได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้เหรอ
สี มา
เอ้ย
กูแม่งแตกเป็นเสียง
มา
มา
ของผม
ผมพร้อม
สีดำ
อื้อหือ
ของผม สีฟ้า
โอ้โห ของผมสีแดง
คนละสีของหนูสีน้ำเงิน
โอ้โหไม่ฟ้า
ชาวออบูก็ต้องสีน้ำเงินนะ
ทำไมไม่ฟ้า
แต่ผมสีดำ
ไม่น่าเชื่อมจิตกับแม่ง
เอา
ท่านพี่
ควายอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม
อย่างที่น้องหญิงว่า
ควายอยู่กับควาย
ควายอยู่กับฉัน ควายอยู่ที่นาต่อไปของผมร้อนหรือหนาว
โอ้โห อันนี้ง่ายนะ
ผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหมือนกัน
พร้อมไหม
พร้อม
โอเค
พร้อมหมดเลยใช่ไหม
ของผมหนาว
ของผมร้อน
หนาว
หนาว
เอ้า หนาวแน่นอนอย่างนี้หนาวแน่นอน
หนาว
ควายไปแล้ว
ควายขยับนะครับ
ควายขยับแล้ว
ควาย
ตอนแรกก็หนาวอยู่แล้วลบซะ
ขอคำถามครับพี่หนุ่ม
ทวีป
โอ้โห
โอ้โห
หึ ง่ายนิดเดียว
ทวีปมันมีอะไรบ้างวะ
พร้อมแล้ว
พร้อมเหมือนกัน
พร้อม พร้อมครับคุณหญิง
พร้อม
พร้อมค่ะท่าน
ไปครับพี่หนุ่ม
เปิดนะครับเอเชีย
เอเชีย
เอเชีย
ยุโรป
เอเชียเอเชียเอเชียครับ
ไป ไป
ควายไป
ควายขยับควายขยับ
ควาย ควายเคลื่อนที่
โอ้ยควายขึ้นที่ ควายขึ้นที่
ว่าน้องหญิงไม่ใช่จริงๆเลย ไปครับน้องหญิง
อ่ะรักตามน้องหญิง
ไม่แต่มึงกูคิดว่ามึงจะแบบอิงจากคำตอบเมื่อกี้
ตาน้องหญิงนะคะ
กูว่า
คิดเยอะ
ฝั่งนี้เอเชียแน่นอนน่าใช่
ไม่คิดเยอะ
น้องหญิงคิด
แน่
คิดเยอะ
ว่า
อะไรครับน้อง
โรงพยาบาลค่ะ
รัฐบาลหรือเอกชนใช่ไหม
ไม่ได้หมดเลย
เอา
โรงพยาบาล
เอาเป็นชื่อ
โรงพยาบาลอะไรก็ได้ชื่อโรงพยาบาล
ชื่อเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
มา
โอเค
มันยากตรงไหนคะเนี่ยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลกันเหรอคะ
ไม่ยากไม่ยาก
เออ
มีจำชื่อได้โรงพยาบาลเดียวคือโรงพยาบาลที่เกิดอ่ะ
ก็เขียนไว้เลยค่ะ
ชื่อโรงพยาบาลใช่ไหมชื่อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะชื่อโรงพยาบาลอะไรก็ได้ค่ะ
โอเค อันเนี้ยคือแมสที่สุดได้ยินหูบ่อยที่สุดคนอื่นพร้อมไหม
ทั้ง
พร้อม
ครับ
พร้อมครับ
พร้อมพร้อม
พี่หนุ่มท่านพี่
พอมา
น้องหญิง
มาลาดพร้าว
โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
เห็นปะโรงพยาบาลลาดพร้าวไม่เหมือนกันหรอกหน้างง
อุ้ย
หน้างงอะรู้เลย
ศิริราชครับ
เห็นไหม
เฮ้ย
บอกแล้วถ้าหน้างงอ่ะ
โอ้ยตำรวจ
เราตำรวจ
เห็นไหม
ศิริราชศิริราช
เฮ้ย แต่ควายก็อยู่ที่เดิม
ควายก็
ควายอยู่ที่เดิม
กูจะดีใจทำไมทำไมวะ
ควายอยู่ที่เดิม
ต่อไป ท่านพี่เอาแบบอาบอบนวดก็ได้นะคะที่ท่านพี่ไปบ่อยไปบ่อยไปบ่อย
เอาแบบง่ายๆ อะไรนะ
น้องหญิงใช่ไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยเอาง่ายๆว่ายน้ำหรือจมน้ำใช่ครับ
ว่ายน้ำหรือจมน้ำ
แม่งกะให้ควายอยู่กูนี่หว่า กูดูก็รู้แล้วท่านพี่แม่งแกล้งกูแน่นอน
ขอนี้แล้วกัน
มาค่ะ
พร้อม
เอาหมองก่อน ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
เฮ้ยพี่หนุ่มพี่หนุ่มครับอันนี้ขอแทรกนะนี่สอนนะกูสอนมึงนะพี่เดี๋ยวกูสอนนะแต่ไม่ต้องนี่ขยับอย่างนี้โอเคนะกูสอน
อ๋อ
อะไรนะ
แม่พี่ก็ไม่ค่อยจะได้เล่นแอปอะไรเท่าไหร่อะเนาะ
อุ้ยอุ้ย
จมน้ำ จมไหม
พี่หนุ่ม
โอ้โอ้
จมไหม
โอ้ว่ายน้ำ
ว่ายนะ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทย
ควายก็ไปอยู่กับควาย
ควายกลับไปอยู่กับที่เดิม
เอ้ย นี่ควายอยู่นะ
ควายอยู่กับควาย
ควายกลับไปอยู่กับควาย มาต่อรอบที่สามรอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
เย่
เรามาดูกันว่าควายจะอยู่ที่ใคร ผมเริ่มใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนถามก่อนแพ้นี่โดนอะไร
เรื่องนี้ไม่รู้ต้อง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะมีเซอร์ไพรส์
อีกแล้วเหรอ
มันไม่เค
ทุกคลิปเลยอะ
ยมีคำตอบว่า
ไม่เคยมี
ชนะได้อะไรแต่แพ้โดนอะไรอ่ะไม่เคยมี แต่แพ้โดนตลอด
ต่อให้ไม่แพ้บางทีก็โดน
นะ
นั่นน่ะสิ
เริ่มเลยดีกว่า
ต่อ
อ่ะ
เกมท้าย
เริ่มเกมที่3นะครับของผมเนี่ย basic หน่อยทรงผม
อ๋อ
อ๋ออะไรวะผู้หญิงอ๋อกูยังงงอยู่ผู้ชาย
พิมพ์ไว้อย่างนี้พิมพ์ไว้อย่างนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
ตอนนั้นพี่เครียดหนักเลยอะ
มันพิมพ์ยังไงวะคำนี้มันพิมพ์ยังไงวะไม่ได้คิดคำไม่ออกอะ
พร้อมทุกคนไหมครับ
พร้อมค่ะ
ของผมลองทรง
เฮ้ย
ของผม ทูบ็อก
เฮ้ย
ลองทรงครับ
เฮ้ย
ตัดง่ายๆ
skinhead ค่ะ
undercut
โอ้โห
โอ้โห
ใช่
แล้วควายอยู่ไหนอะเนี่ย
ลองทรง อยู่ที่เดิมพร้อมตั้งแต่ทางเสียง
อ่า
ควายไม่ไปไหนเลยต่อไปของผม ช้อนหรือตะเกียบ
ทำไมไม่เอาซ่อมเหมือนตะเกียบวะ
ซ่อมมันจะง่ายกันไปไง
อ๋อ
บางคนกินเส้นไงของผมพร้อมละ
ผมก็พร้อมแม่งถามอย่างเงี้ยควายไงก็อยู่ที่เดิม
เออ
อ๋อ
ผมตะเกียบ
ช้อน
น้องหญิง
ช้อนค่ะ
ช้อน
ช้อนช้อน
แล้วคนตอนแรกมึงบอกชอบแดกก๋วยเตี๋ยวทำไมไม่เลือกตะเกียบ
ช้อนมันเป็นหลักอยู่แล้วเอาไว้ซดน้ำ
เออถูกช้อนอะมันกิน
แม่ง
ช้อนกินได้ทุกอย่าง
ได้หมดไม่ว่าจะเป็นเส้นหรือว่าเป็นอะไรถูกก๋วยเตี๋ยวก็ยังกินได้กับ
เออ
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
ควายควายควาย
โอ้ย
หลายรอบแล้ว
ควายอยู่ที่เดิม
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วน้องหญิงเนี่ย
ต่อไปตามพี่ดุม
BTS หรือ MRT
ลงใครชอบขึ้นบนดินเคยชอบลงใต้ดินวะเนี่ยฮะเดี๋ยวขอดูก่อนดิ เคยรู้จักกันหลายปีไม่ใช่น่าจะนั่งกันนี่แหละเพราะนั่งด้วยกันบ่อย ผมพร้อม
พร้อมนะพร้อมพร้อมพร้อมไปครับ
พร้อม
BTS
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 ผมก่อนดิ
เอา
ชิบหายแล้วไง
MRT เหรอ อ๋อ
BTS
คนเหมือนกัน
BTS
ควายยังอยู่ที่เดิม
แหมทำไมไม่เลือก MRT วะ
MRT ไปทำไมล่ะหลักๆมันคือ BTS ดิ
ใช่
ได้คะแนนอีกกูไม่ดีใจเลย
คำถามนี้เปลี่ยนได้เขตในกรุงเทพเอามาเขตหนึ่ง
โอ้โห ถ้างั้นก็ยังอยู่ที่เดิม
ไอ้เรื่องมันไม่เหมือนกันหรอก
ตอบได้เชื่อหนูดีมีคนเหมือนกัน
เราไม่ได้เหมือนกันหมดหรอกกูอยู่เขตอะไรวะ เอ้ยก็รอด
มาพร้อม
ขออนุญาตตอนนี้ครับไม่รู้มีหรือเปล่าด้วยดิ
มานี่แหละต้องตอบไปนี่แหละใกล้สุดๆละ
มันใช่เขตหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าก็
ลองหาดูไงลอง
พิมพ์ไปแล้ว พิมพ์ไปแล้ว
ตอบไปก่อนเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะน้องหญิงเริ่มครับ
อุ้ยจตุจักรค่ะเขตจตุจักร
ผมเขตคลองหลวง
โอ้โห
แม่งตอบบ้านตัวเองเนี่ย ของผม ลำลูกกาครับ
ลำลูกกา
มีปะใช่ปะ
มันอยู่กรุงเทพด้วยเหรอ
เฮ้ย
เรียบร้อย
ผมเขตคลองหลวง
คลองหลวงเป็นอำเภอที่สำคัญของจังหวัดปทุมธานี
เออ
ที่ตอบบ้านตัวเองตอบออฟฟิศ
อันนี้ ทำไงอะคะแบบนี้ถ้าตอบคำถามผิดอะค่ะ
ไม่ต้องดูของคนอื่นด้วยว่ามีคนตอบอีกนะเดี๋ยวลุกเหลือ
ลาดกระบังใช่เขตมีเขตลาดกระบังปะ
กูก็รอดอยู่
บางนาไปแล้วไม่น่าจะออกเหมือนกัน
มันเป็นคำถามที่มันตอบยาก
มันง่ายเขตกรุงเทพ
กูลืมไปว่า ออฟฟิศแม่งคือปทุม
พี่ครับผมถ้าผมอยากตั้งคำถามง่ายๆทุกคนก็รอดโอนบัญชีผม500ตั้ง
พี่หนุ่มไม่ได้ให้เงินเขามาออกค่าตัวบอกแล้วกัน
ไม่ได้เนี่ยตอนนี้ไม่ได้หมดเลย
เค็มเปรี้ยวหวานเผ็ด
รสชาติหนูก็ชอบอันนี้อยู่แล้วใครๆก็ชอบพร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ไปพร้อม
ท่านพี่
ผมหวาน
อุ้ย
ผมหวานมึงก็ดูตัวกูดิกูต้องหวานทานง่าย
ผมเชื่อ
เผ็ด
หวาน
หวานเหมือนกัน
หวานจนทำให้สั่นไหวหวานจนห้ามใจบ่ได้
กินหวานกันหมดเลยวะ เฮ้ยนี่กูเป็นเบาหวานยังไงวะ
หวานทานง่ายไงเพื่อน
หวานทานง่าย เราต้องหวานไว้ก่อน สรุปคะแนนนะคะคนที่ชนะนะคะได้แก่พี่เบนซ์แล้วก็พี่อ้วนค่ะ เย้ และส่วนคนที่แพ้ทำอะไรคะ
คนรู้ใจนะเพื่อน
ส่วนคนที่แพ้นะครับไม่มีบทลงโทษแต่ว่ามีบทลงโทษคนที่มีควายครับ
อุ้ย
อ้าว
ก็นี่ไง
ก็แพ้ไง ก็แพ้อยู่ดีก็จะพูดแบบก็คือแพ้อยู่ดี ทั้งคะแนนทั้งควายอยู่ที่กูหมดเลยเนี่ยคะแนนน้อยอยู่ที่ควายเนี่ยอยู่ที่กูหมดเลยเนี่ย
บทลงโทษครับเข้าไป
อุ้ยน้ำมะนาว
ไม่น้ำเปล่าผสมสี
ใช่เหรอ
มันเข้ม
เอาแบบว่าไม่เข้มแล้วกันนิ่งๆ
นิ่งขอนิ่งๆเลย
นิ่งๆเลย
แล้วพี่จะกินเลยเหรอตอนเนี้ย
ฮะ
กินเลยไหม
จะเริ่มอยู่แล้วเมื่อกี้จะเปรี้ยวอยู่แล้ว
ชุดเดียวเลยไหม
ชุดเดียวเลย
เอาตอนนี้
เอาตอนนี้
ต้องเอาน้ำ
เอาตอนนี้ไม่ต้องเดี๋ยวพี่จะกินทีเดียวหมด พี่จะกินแบบทีเดียวเลยยกทีเดียวหมดเลยหมดแก้วเลย
กินเถอะกินนาทีกินนาที
เอาไม่ทักแล้วเมื่อกี้ฉันร้อยทางอยู่
กินนาที
นิ่ง นิ่งเลย นิ่ง ตายอย่าปี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตา ใส่ออกอะ
ไม่เปรี้ยว
ถามด้านนี้ถามด้านนี้ไหนขอดูด้านนี้
ไหนขอดูตา ไม่เปรี้ยว ตลกเกินไป
ก็จบไปแล้วนะครับกับ boardgame ของพวกเราวันนี้
ครับผม
ขอบคุณแขกรับเชิญด้วยที่มาพี่ทั้งสอง
ครับผม
ครับผมยินดี
พี่ทั้งสองทั้งสาม นี่เป็นแขกรับเชิญด้วยถูกไหม
ใช่ครับเอ้ย
นี่เป็นตัวแทน
stand-in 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 stand-in
stand-in stand-in stand-in
แล้วขอบคุณมากครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากให้รายการหน้าแบบว่า EP หน้า มีใครเป็นแขกรับเชิญคอมเมนต์ไว้พวกเราอ่านทุกคอมเมนต์ครับอยากให้เล่นบอร์ดเกมแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยยังไงอย่าลืมกระทืบไลค์กดกระดิ่งแล้วเพิ่มแจ้งเตือนด้วยครับ สำหรับวันนี้พวกเรา Attack All Around ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ